สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกบัวดินบานที่บ้านเราค่ะ เช้านี้เพิ่งจะ7 โมงนิดๆนะคะ ยังไม่7 โมงครึ่ง7 โมงกว่าๆนะคะ แสงยังไม่ค่อยมาพระอาทิตย์เพิ่งส่องเนาะนี่เพิ่งมีแดดนะคะ ดอกบัวดินบางสีบานแล้ว บางสียังไม่บานนะคะ อันนี้เป็นเหลืองขมิ้นนะคะ หรือว่าซิติน่า นะคะ เป็นบัวดินที่ สวยสีสดนะคะ แล้วก็ออกดอกเก่ง ออกดอกมาแล้วก็ติดฝักด้วยนะคะ ฝักสามารถนำไปเพาะพันธุ์ได้นะคะ สีส้มนี้เธอชื่อสยามซันเซ็ตค่ะ เห็นไหมคะ ส้มโอรสนะคะ สยามซันเซ็ตค่ะ น่ารักมากๆเลยกำลังบานกันค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีสีต่างๆนะคะ มากมายเลย อันนี้รักแรกค่ะ ดอกนี้บานตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ดอกนี้เดี๋ยวบานวันนี้นี่ก็ที่ตุ่มๆนี่กำลังจะบานกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ที่บ้านเรานี่กำลังย้ายแปลงนะคะ เห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้คือบัวดินที่กำลังเพิ่งจะปลูกใหม่นะคะกำลังแทงยอดแทงใบกันมาละ แล้วก็บางส่วนก็เริ่มมีดอก ส่วนฝั่งนี้นะคะกำลังรอนะคะกำลังรอคิวที่จะรื้อนะคะ เพื่อไปปลูกใหม่ บัวดินนี่พอเวลาเราปลูกไปนานๆแล้ว ถ้าสมมติว่า กระถางเขาแน่นเนี่ยแน่นแบบนี้นะคะ แน่นแบบนี้ก็คือการที่เขาเนี่ยมีหน่อมามาก มีหน่อเยอะนะคะ แล้ว พอมีหน่อเยอะมันก็จะแน่นกระถางเนาะ เราควรที่จะย้ายนะคะ ย้ายเขาไปปลูกใหม่เพื่อให้เขาเนี่ย แตกหน่อออกมาได้อีก ไม่งั้นเนี่ยถ้ามันแน่นในกระถางอย่างเดียวเลย โดยที่เราไม่แยกออกมาเนี่ยนะคะ หัวแม่เขาอาจจะฝ่อไปได้ เพราะว่าถูกหัวลูกๆเบียดนะคะ ก็จะมีสีต่างๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้ยุ่งชอบมากเลยเห็นไหม หวานหวานหวานมากเลยนวลละออ สวยมากนะคะอันนี้เซหลีนะคะ ก็มีบัวดินหลายๆ หลายๆ สายพันธุ์นะคะ นี่ เวลาที่ยุ่งขายดอกบัวดินเนี่ยก็คือยุ่งจะมาขุดบัวดินจากที่เขากำลังออกดอกอยู่นี้นะคะ ขุดจากที่เขากำลังออกดอกอยู่นี้ แล้วก็ เอาไปใส่ชื่อนะคะ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าสั่งก็จะได้ส่งให้นะคะ เวลาเราส่งให้เนี่ย เราจะเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อของสายพันธุ์บัวดินนั้นๆนะคะ เพื่อที่ว่าลูกค้าเนี่ยก็จะได้บัวดินสีตรงกับชื่อที่ยุ่งเขียนไป เพราะว่าเวลาเรานั้นเราขุดจากที่กำลังออกดอกอยู่ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ไดอิปโปค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวพอมีแสงกว่านี้เขาก็จะบานออกมา น่ารักกว่านี้ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศสวนเราเช้านี้นะคะ ที่บัวดินกำลัง ตูมๆแล้วก็ใกล้ที่จะออกดอกใกล้ที่จะบานกันเต็มทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ถ้าสมมติว่ามีเวลาเดี๋ยวมาเก็บภาพดอกบัวดินบานให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีเวลานะวันนี้ <laughs> พอดีวันนี้มี รายการนะคะมาถ่ายทำดอกสวนดอกไม้ที่สวนเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนเนาะเดี๋ยววันนี้ยุ่งเก็บภาพ เช้านี้มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ บันทึกภาพ เช้านี้กับดอกบัวดินที่กำลังจะบานที่บ้านเราค่ะ นี่เริ่มมีแสงแล้ว ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ เป็นดอกไม้ของที่บ้านเราเองทั้งหมดนะคะ เป็นดอกไม้ที่บ้านเราเองทั้งหมดเลย นะคะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าสนใจพูดคุยกันโทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ Line @YUNG ค่ะ ใส่เครื่องหมายแอดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ YUNG ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ